สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลมนะครับ ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวประเพณีลอยกระทงที่ ในเขตเทศบาลเมืองอำเภอวิเชียรบริเวณณศาลนเรศวร การ ประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นและเพ็ญวันเพ็ญสิบห้าค่ำ เดือน สิบสองของทุกปี ปีนี้งานลอยกระทงก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ตามผมไปเบิ่งบรรยากาศด้านในประเพณีงานลอยกระทง ที่ เทศบาลวิเชียรจัดขึ้นครับ ตามผมไปเบิ่งเลยครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลมนะครับ ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ที่ศาลนเรศวร อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับแล้วก็มาถึง
ประเพณี
ยังมาร่วมรำวงท้องถิ่นนะครับขอขอบคุณครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับ
นี่คือซุ้มไฟ ของ งานประเพณี
บริษัทบิ๊กซีสาขาวิเชียรบุรีโดยคุณศิลปะบุญมั่นครับกรรมการผู้จัดการผู้ดูแลทางด้านสาขาวิเชียรบุรีครับขอขอบคุณท่านนายอำเภอวิเชียรบุรีขอบคุณคณะเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรีหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับเราจะเข้าสู่บรรยากาศบนเวทีอีกครั้งหนึ่งกับ
ลอยกระทงของ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีนะครับ ประเพณีลอยกระทง สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้อง วัฒนธรรมของไทยนะครับ การลอยกระทง
การ ประกวดและก็การแสดงต่างๆจากยี่สิบสาม
เพื่อเป็นการขอขมา
ชุมชนนะครับวันนี้
แม่น้ำคงคา
ผมไพโรจน์ผิวเนนครับครูจากโรงเรียนนิยมศิลป์นุสรณ์ครับ
ที่ ประชาชนได้
ครับขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวที่งานประเพณีลอยกระทง
มีเหนียวแน่น
ที่ ที่ บริเวณศาลนเรศวร
ทำไม
ของอำเภอวิเชียรนะครับ
คือไม่ใช่ข้ออ้างว่ามาสาย
ไม่มีที่จอดรถต้องวนรถเหมือนประมาณอยู่กรุงเทพเลยก็ว่าได้วันนี้แสดงว่ามีคนมาเที่ยวงานลอยกระทง
ก็ก็นี่แหละครับชุมชนเรานะครับ ทุกครั้งทุกปีเราก็จะรอ
นี่คือซุ้มไฟ
รอถึงประเพณีวันสงกรานต์รอถึงประเพณีวันลอยกระทงที่เราจะมีโอกาสได้ร่วมมือร่วม
ของ งานประเพณี ลอยกระทงที่ ของวิเชียรนะครับ
ร่วมจิตร่วมใจกันปฏิบัติกิจกรรมของชุมชนมันทำให้เกิดอะไรหลายๆอย่าง
ประเพณีลอยกระทง จัดขึ้น วันเพ็ญ
ใช่แล้ว
เช่นอะไรบ้าง
เดือนสิบสองนะครับ
ความสามัคคีอันดับแรกเลยนะคะ
แน่นอนนะครับ
เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคา
ความร่วมมือร่วมใจแล้วก็จะเห็นว่าชุมชน ทุกชุมชนในอำเภอวิเชียรบุรีของเรานั้น
เพื่อบูชา แม่น้ำลำคลองนะครับ
รักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวนะคะไม่ว่าจะจัดงานใดๆกิจกรรมใดๆก็จะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านด้วยดีเสมอมาค่ะ
ปีนี้งาน
ครับอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไม
ลอยกระทงก็ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ด
งานของเราไม่อินเตอร์ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับที่โน่นที่นี่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะชุมชนเรา
ตุลา คศ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
เรามีอยู่ภายในอำเภอของเรานะครับเพราะฉะนั้น
งานลอยกระทง
งานต่างๆนั้น
ก็มีการประกวด
อย่างที่ประดิษฐ์ประดอย รถขบวนกระทงก็นี่ถือว่าเป็นเป็นความคิดของคนในชุมชน
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นการ เป็นการอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเสริมสร้างความสามัคคีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อเย็นนี้ที่ผ่านมา
นี่คือลาน
ขบวนรถกระทงแต่ละชุมชนนั้นสวยงามมากเลยนะคะมีประชาชนพี่น้องที่มายืนให้กำลังใจกับทุกๆชุมชนที่
ประกวดนะครับ ล้ำค่าประเพณี วิถีคน สายน้ำแห่งชีวิต งานประเพณี
ได้เดินขบวนแล้วก็นำกระทง
ลอยกระทงเทศบาล
สวยๆที่ประดิษฐ์ด้วยฝีมือของทุกท่านในชุมชน
เมืองวิเชียรบุรี
อวดชาวบ้านชาวช่องตั้งแต่ ต้นทางยันถึงบริเวณที่จัดงานแห่งนี้เลยนะคะ
ปีนี้แต่
สวยงามจริง
แต่ปีนี้เราไม่มีการแข่งขัน
ๆค่ะ
นะครับเราไม่ได้มีการแข่งขันขบวนกระทงอีกแล้วแต่อยากให้ทุกคนนั้น เพื่อแสดงความสามารถแสดงศักยภาพของชุมชนได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะคะ
การสืบสานประเพณี
ครับและในวันนี้เช่นกันนะครับการ
วัฒนธรรมประเพณี
ประกวดต่างๆนะครับเรายังมี
ท้องถิ่น
รางวัลพิเศษรางวัลขวัญใจนางนพมาศประจำปี
ของชาวอำเภอวิเชียรนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามด้วยนะครับ
ที่นี่ก็มีการ
ค่ะมองทางขวานั้นจะเห็นพวงมาลัยนะคะ
ประกวดนาง นพมาศ
ครับ
เยอะแยะเลย
ผมก็จะพาพี่น้องเดิน
ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง
เบิ่ง ประเพณี การลอยกระทงของชาวอำเภอวิเชียร
และเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษานะครับโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์โดยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิ่ง
ได้จัดกระทงมา
กระทง
ร่วมจำหน่ายให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับที่ไม่ได้เตรียมมานะครับอยู่ตรงบริเวณ
นี่คือบรรยากาศบรรยากาศงานลอยกระทงของ
หน้าพระบรม
อำเภอวิเชียรนะครับ
ราชานุสรณ์รห้านะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ไม่ได้เตรียมกระทงมา
ผมจะเล่าคร่าวๆว่างานประเพณี
ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของนักเรียนของเรานะครับ
ลอยกระทงเริ่มจากตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยนะครับ
ตอน ต่อไปที่
จัด
ตั้งกระทงนะคะ
ขึ้น
ที่กระทงมาลอย
ตรงกับ วันเพ็ญ
เสร็จแล้ว
สิบห้าค่ำ
ครับและเหนือสิ่งอื่นใด
เดือน
มาแล้ว
สิบสองของทุกปีปีนี้ก็ตรงกับวันที่
รำวงย้อนยุค
รู้สึกว่า
สามสิบเอ็ดตุลา
เสียงดนตรีทางฝั่งโน้นจะทำให้พิธีกรแบบขยับแข้งขยับขา
นี่คือกระทง
ใช่ฮะ
อยู่ไม่สุขแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้ว
ของ
อย่าเพิ่งไปนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเราก่อน
ชุมชนในเขตอำเภอวิเชียรนะครับ ชุมชนนวรัตน์ก้าวหน้า
ถูกต้องแล้วค่ะบริเวณที่เวที
ครับ
เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่อยู่ในเขต
กลางตรงนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมประกวดนางนพมาศอีก
เทศบาลอำเภอวิเชียร
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีลูกหลานนะคะชาววิเชียรบุรีก็คือ
ปีนี้ มีการ ประกวดนางนพมาศ
บุตรหลานของท่านนี่แหละนะคะที่เข้าร่วมประกวดค่ะ
ครับ
ผมก็จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปรำวงย้อนยุคเรามาดูการแสดงของเราก่อนนะครับวันนี้มีการแสดงในพิธีเปิดนะครับมาไกลเลยจากโรงเรียน
รอบๆงานประเพณี ลอยกระทง ของชาววิเชียรบุรีนะครับ
ราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราพยายามจะสรรหาการแสดงจากโรงเรียนต่างๆในชุมชนบ้างนอกชุมชนบ้างแต่วันนี้มาไกลจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพชรบูรณ์นะครับราชประชานุเคราะห์หรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นั่นเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้จะเป็นโรงเรียนพระราชทานอยู่ในพระราชานุเคราะห์
ค่ะ
นะครับมี จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราที่เป็นลำดับที่ห้าสิบเจ็ดนะครับการแสดงในชุดนี้ชื่อเล่าขานตำนานดวงประทีปสุโขทัย
ค่ะผู้ทำการฝึกซ้อมนางชุติพรบุตรคำท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเจ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่คือบริเวณงาน ของ การจัดงานของเทศบาล
และคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะนางสาวครูกุลาบุญธรรมคุณครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเจ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อำเภอวิเชียรนะครับ
ครับใช้ผู้แสดง ยี่สิบ คนครับซึ่งซึ่งการแสดงนี้จะกล่าวถึงตำนานโบราณที่เกิดการสักการะบูชาแม่น้ำจนเกิดเป็นวันลอยกระทงที่ต้องยึดมั่นสืบสานประเพณีต่อไปวัฒนธรรมไทยโบราณสร้างสรรค์ขอเชิญชมได้ณบัดนี้ครับ
การลอยกระทงเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ของเพชรบูรณ์เอ้ยของไทยแล้วก็ยังเป็นการขอขมาแก่แม่น้ำคงคาหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ ชาวบ้านได้นำน้ำมากินมาใช้ นี่คือกระทงนะครับขบวนกระทง ของชุมชนต่างๆ ที่ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอ เมือง เทศบาล เมืองวิเชียรบุรีนะครับ ในงานลอยกระทงยังมีการแสดงมหรสพต่างๆ แล้วยังมีซุ้มไฟที่สวยงาม ไว้ให้ประชาชน ที่มาเที่ยวถ่ายรูปกัน ดัง ด้านศาลนเรศวรด้านล่างศาลพระนเรศวรมหาราชก็มี สระน้ำ ที่ไว้สำหรับลอยกระทง เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอวิเชียร ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิ่ง กระทงที่ ชุมชนช่วยกัน จัดทำขึ้น ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ในงานยังมี วงดนตรีรำย้อนยุคนะครับ ปฏิรักษ์ก้าวหน้า เป็นจุดที่กระทง บริเวณ หน้าห้องประชุม ของ อำเภอวิเชียรบุรีนะครับในเทศบาล เมืองวิเชียรบุรีในเขต ศาลนเรศวร อำเภอวิเชียรบุรีนี่ก็เป็นช่วงหัวค่ำ ประมาณทุ่มสองทุ่ม ก็เชิญชวนพี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่อง YouTube ผม เชิญมาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาล เมืองวิเชียรบุรี มีกระทงที่เข้าขบวนการแห่กระทงสืบสานประเพณีสวยๆงามๆอีกมากมาย นี่คือบรรยากาศ ในงานของ การ งานประเพณี ลอยกระทงของเทศบาลอำเภอเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีนะครับ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่จุดไฮไลท์ที่หนึ่งคือ โคมไฟนะครับ ที่สวยงาม รอบซุ้มไฟแล้วผมก็จะพาพี่น้อง ไปลอยกระทงนะครับ ที่บริเวณ ลานศาลพระนเรศวรนี่คือบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศรอบๆของงานประเพณีลอยกระทง ของอำเภอวิเชียรนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปลอยกระทงณสระอเนกประสงค์ที่บริเวณ ของ ลางซานพระนเรศวรนะครับ นี่คือบริเวณจุด ที่ ลอยกระทงนะครับ คือจุดบริเวณที่ลอยกระทงของเทศบาลวิเชียรบุรีนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิ่งบรรยากาศการลอยกระทง ของเทศบาลของ พี่น้องชาววิเชียรบุรีนะครับ คือกระทงที่ไหน คือกระทงที่ไหน ผมก็จะพาพี่น้องเดินเบิง เดินเบิง บรรยากาศการลอยกระทงนะครับ ท่าน้ำใน สั้นในเขตเทศบาลนะครับ บ้านเมืองวิเชียรบุรี ท่าน้ำก็มีบันไดลงสามทิศนะครับ นี่คือบรรยากาศ การลอยกระทงของชาวอำเภอวิเชียรบุรี มื้อนี้ผมก็พาพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเที่ยวประเพณีงานลอยกระทงของเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีนะครับ เบิ่งบรรยากาศการลอยกระทงของ คนเทศบาลเมืองวิเชียรนะครับคนวิเชียรบุรี ศาลแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับศาลนเรศวรแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ใช้สำหรับจัดงานประเพณีต่างๆของเทศบาล เมืองวิเชียรบุรี เป็นลานโล่งนะครับ ถ้ามีประเพงานประเพณีก็นิยมจัดกันใน ตัวของศาลนเรศวรนะครับ ผมจุด กระทงธูปเทียนเสร็จแล้วผมก็จะพาพี่น้องลงไปลอยกระทงณท่าน้ำในเขต เทศบาลเมืองวิเชียรนะครับ นาเอนาเอ นาเอ ถ่ายคลิปให้ได้แป๊บนึง เดี๋ยวผมไปไหว้แล้วนะเอถ่ายเอผมไปลอยนะเอถ่ายคลิป ถ่ายเชียงเชียงให้เห็นหน้าฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่หรือ
ครับถ่าย YouTube อยู่ บ่ได้ไลฟ์สดหรอกเดี๋ยวไปตัดลง เสร็จจะกลับไปนี่แนะจะไปลง มื้อนี้นี่ครับผมก็มาหาพี่น้องมาลอยกระทงนะครับ ที่บริเวณศาล สมเด็จพระนเรศวรนะครับ
หนูไปกับยาย มันปิดอ่ะแบตหมด
มันขึ้นงี้แหละ นี่คือกระทงผมนะครับ ปล่อย ปล่อยโชค ปล่อยโรคปล่อยภัยไปกับน้ำนะครับ แล้วผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับเข้าไป ข้างบนแล้วนะครับ
เราจะไปลอยกระทงกันแล้ว
ในรอบหลายปีนะครับ ที่ผมบ่ได้มาลอยกระทงใน ศาลนเรศวรนะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานประเพณี ลอยกระทง ของ งานประเพณีลอยกระทงที่ ศาลนเรศวร นะครับ ในเขต เทศบาลอำเภอ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สวัสดีครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม
ผม เอชิว Channel นะครับ
นางสาวมณีรัตน์มรดก
มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวที่
ชื่อเล่นน้องนิน
ประเพณีงานลอยกระทง
อายุสิบเอ็ดปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
งานลอยกระทงจัดขึ้นที่
น้ำหนัก หกสิบกิโลกรัม
อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์
ชุมชนสามประดูเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
จัดณบริเวณ เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ในศาลนเรศวรนะครับ ในศาลสมเด็จพระนเรศวร ประเพณีลอยกระทง วันเพ็ญ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปี ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ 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 เพื่อเป็น กดกระดิ่ง กระดิ่ง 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 เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งกันอีกนะครับ Bye bye เจอกันคลิปหน้าเลยครับ ACHILL Channel ครับ
ลำดับต่อไป เข้าประกวดหมายเลขสี่
Bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ ACHILL Channel เด้อ
นางสาวสุธิดาดินขาย น้องปุยฝ้าย อายุ ยี่สิบห้า ปี